สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องรัตมณีชาแนลค่ะ
นี่ห้าพารวยน้ำ
ทาง เฮฮาพารวยนะคะ แล้วก็
<laughs>
ฝากช่อง YouTube เพจ Facebook ค่ะพี่น้องค่ะ รัตมณีแฟนเพจรัตมณีชาแนลนะคะ ทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งรัตมณีพารวยนะคะ
ใส่รถใส่รถ
เมื่อนี้ภาพพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางตัวเลข พระอาจารย์เทวดามือพาไปค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้เราสิให้ เลขเทวดาหรือว่าสิได้เลขฝันหรือเลขอีหยังก็บ่รู้จ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮามาติดตามเบิ่งค่ะ
จักงวดแล้วล่ะบ่ได้มา
ตั้งแต่ปีใหม่
ว่าสิล้างมือติ
บ่
ล้างก็ล้างบ่รอดน่ะคันบ่ด้วยโอ้คันบ่ล้างด้วยซันไลต์
คืออยู่
<laughs>
บ่มีอ่างทองคำคือหมอง
คืออย่างต้องทำดิ
อาพระอาจารย์เมื่อนี้ ห่างหายไปหลายงวดดิ
เออ
มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC บ่
เออลองมันกันหน่อยเนาะ
ลองบ่
เออ
เป็นเลขอีหยังค่ะพระอาจารย์
เลขเทวดามือเข้าไปละ
คือเก่าเนาะ
นั่นคือเก่าน่ะ
เทวดามือพาไป เอ้า อีกแก๊กตั้งแม่นบ่อาจารย์
เออไอ้ต่างเนาะ
ค่ะ
16 มีนา แต่ว่ามันเป็นอะไรคือมักจะออกไอ้นั่นแต่ออกเบอร์โทรไหม
เว้าไปก่อนเว้าไปรถครับ
เออ
อืม
76ม1เบอร์โทรน่ะ
ครับ
จ้ะ
สองเที่ยแล้วไปได้เอ็นไปบวงสรวงอยู่บ้าน หนองกุง ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่หั่นน่ะเพิ่นบอกว่าเขามา4 งวดแล้ว บัดนี้ ก็เลยเอานำเพิ่นมา เพิ่นให้518กับเลขบวงสรวงนั่นน่ะ592เลขธูป 02เลขธูปเพิ่นน่ะ
ครับ
มันมาออก03เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ลงเบอร์โทรญาติโยมบัดนี้ มาบ่เลขเบอร์โทรตัวนี้เด้061 967 4679มึงดู ออกคักออก
เอ
ออก
แน่
้ย
79
เก็บเก่าเลยเนาะ
บ่ฝันเกี่ยวบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยยังมาบ่
ก็ฝันเกี่ยวเจ้าของแน่ซั่นดอก
ไปหาเอาของผู้อื่น
<laughs>
เลขมันอยู่ในเจ้าของแม่
บ่ฝันว่าโทรศัพท์ระเบิดระพังไปยังสั่นเนาะ
โอ้ย เงียบเว้ย เลยค่อยเห็นแล้วออกเลขเจ้าของเลขเบอร์โทรเจ้าของแม่
ค่ะ แม่นอีหลีนั่น
โอ้จำได้ครั้งนั้นเนาะงวดอยู่บุญเฮียนนั่นทั้งในบ้านพุ่นเนาะเขียนอันใดเด้อมันออกตัวใดของ 555บ่
เออเออ55
มันออก5หยังบัดนี้544
554
เออ
หรือ544
4
544
เออ
4เออมา544หรือ445นี่
แมนแมนแมน
ก็เที่ยละแต้มจังซั่นที่เดี๋ยวนี้
เทละแต้ม
มื้อนี้คือสิบ่เที่ยละแต้มหรอกเนาะคือสิเที่ยละตรงอยู่ดอก
มื้อนี้เขา
เอาเป๊ะๆเอาเป๊ะ
ตรง
ได้มาจังไดแน่เลขมี
นี่แมงวันวันหนึ่งแม่เขียนให้เขาเจ้าแม่เลข
ๆโอ
โอ้้
79แม่
ค่ะ
ครับ
นี่อันให้เขาเจ้าไปนะ เนี่ย มันบ่เข้าทันติ
ครับ
อืม
518
เออ
กับ529
เออครูบาอาจารย์เพิ่นว่าถึก4งวดแล้วนี่งวดที่5ว่าซั่น
ครับ
มึง02กับ03กับบ่03นี่เลขทูปก็ได้
ครับ
อืม
ก็เลยเขียนเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย มันไปไหม มันออกเบอร์โทรนี่ไหม
ค่ะ
ออกเข้าออกแน่ไหม79ไหม
79ตรงๆเลยเนาะ
อืม
วันนี้แหละมันสิเข้าบ่ได้ไปไกลดอก YouTube ก็ได้
โอ้ยขอมันเข้าในเถอะ
ให้มันเขาเนี่ย
เข้าจักเที่ยแหน่ท้อนเอาตรงๆนี่ยายไปไกลเลยเมีย เมียล้าแล้วดิเดี๋ยวนี้
ไปนำหาเอาไก่วะดิ
ไปฮอดพุ่นน่ะ โนนสะองสะอาดพุ่นน่ะ
น้อง
บ่มีมือ
น้องค่ายก็ไป
เออ
หนองคายก็ไปไปแล้วก็บ่เข้าดอก
กุมภาวา
ติบ่
มีแต่เสียด
พุ่นน่ะ
มีมือของเฮาอยู่บ่ติ
อ่ะนิมนต์เลยค่ะพระอาจารย์
ใกล้แล้วใกล้แล้วปีนี้ล่ะ
เมื่อนั้นไอ้ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เลยมาสวดคาถาขอโชคลาภจากพระศิวลี
ครับ
บ่รู้ดอกคิดอยากจะเฮ็ดนะ มาก็เลยมาได้ตัวนี้ล่ะ ได้ตัวนี้
อืม เลขพระอาจารย์นี่แปลกอยู่เด้
อืม อืม
บ่หนีหาจักเที่ย
วันนี้หา วิ่งรถหาบนล่าง
บ่
นั่นงวดนี้ล่ะ
อืม
งวดนี้ละมันสิเข้าหา
ตัดแม่ค่ะพระอาจารย์
อืม ส่วนมากมันจะถ้ามันมาหลายตัวมันสิเข้าดิ
ต้องมาต้องมาแม่นบ่
อืม แต่เก่าว่าหาหลายตัวมันจะมาตัวเดียวตัวหนึ่งนั่นแหละ
วิ่งห้าบัวรอ
เออ
เอาพระอาจารย์ตัดสองตัวออกมาค่ะ
ก็มี55กับ 50 5 ท่านตัว
อืม 5 5
เท่านั้นแล้ว
0 5เนาะ
ครับ
คันสิกลับก็สองหาทนตัว
อืม
จักหน่อยจะใส่ชื่อวัด55นี่จักหน่อย มายามใดได้แต่หาเลย
เอา เอา 2 หาเนี่ยเนาะ
แม
ค่ะ
ครับ
่มันนี่ละถึกแล้ว
อันนี้ก็1 5 7 5ดิ กลับไปพร้อมรถ
ครับเอาเตรียมสูตรรถ
อืม
มันก็บ่ได้ห่วงคะนิ่ง
นี่
น่ะ
นี่นะครับ
อืม ค่ะ
มีซ้ำนี่ตัว
ที่เท่านี้เลยหมุนออกมาไหมให้ห้า
อืม อืม
เอาบานนี้ มักกะจัดโลดเนาะ
เออตัวหานี่บ่หนีอีหลี
โอ้ ผูกไว้แล้วบ่พระอาจารย์เลขหานี่เลขประจำตัวเลยแมันบ่
เออ เลขประจำ <laughs> ประจำสำนักเลย บ่คือหมู่อีกแม่ติ
ค่ะ
โอ้แปลกอีดิ
งวดใดก็มี
เลขห้า
หานี่บ่หนีจักเที่ยแหมค่ะ
เออ
ตามสู่ไว้แล้วเดะเนาะ
ให้ตรงๆก็มีให้ญาติโยมได้ไหมเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่เฮ็ดบุญนำไปแล้วบางนึงจากโคราชจากสกลบุญเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญนำเขามันเข้าบางนึงน่ะ
ครับ
เขาเจ้าตั้งใจเข้ามาแล้วเด้มาส่งไปใน
อืม
LINE
ค่ะ
บ่ได้ส่งเลยลง YouTube
อืม ส่งไปทางไลน์
ยะ
เออ
ยังติดต่อกับทางญาติทางโยมแม่นบ่คุมื้อนี้
บ่หลายปานใดดอก
บ่หลายปานใดติ
หายหลาย
หายหลายติ
มันบ่เข้าด้วย
เอางวดนี้
เอามื้อนี้ก็มีแนวมา จตุปัจจัยมาถวายพระอาจารย์อยู่นะครับเพราะว่าโอ้ FC ทางมุกดาหาร
โอ้ก็ดีแท้
เพิ่นถามหาหม่องวัดใดแหน่
สร้างพญานาค
ที่เพิ่นสิสร้างพญานาค
บ่
ห้วยก็เฮ็ดอยู่ข้างๆเฮียนนี่แหล้วว่าซั่นดอก
เก้า เก้าเศียรว่าซั่นเพิ่น
โอ
เก้าเศียร
ว่า
้ อย่ารอศรัทธาญาติโยมแล้วอย่าได้กันครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังปั้นเศียรอีก3เศียร
ครับ
เพิ่นจะมาเฮ็ดให้อยู่ตอนเราคือว่าเราบ่ได้เงินจ้างเพิ่น เงินที่ญาติโยมบริจาคมานั่นน่ะคือเศียรได้ครบหมดแต่ว่าเงินเฮ็ดเราบ่มี
ค่ะ
ครับ
ค่าของเราบ่มีบัดมันก็เลยเอาเงินส่วนนั้นมาเฮ็ดนำ แล้วค่าสร้างมันบ่ได้จ้างบัดนี้แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้ยามใดจั่งซี้นะ
อืม อืม
ยามบัดเพิ่นส่งปัจจัยมามีโยมเฮ็ดมาก็ส่งไปเพิ่นเอาอาจารย์เร่งให้เด้อจั่งว่าเอามา3อันนั้น3เศียรนั่น
ครับอาจารย์ผู้เก่าบ่
ผู้เก่านั่นล่ะ
อาจารย์ชัยล่ะติ
แม่น ก็คือตอนนี้ก็คือ มันมีอั่นฝากบอกอันเด้อฝากบอกบุญไปในญาติโยมญาติธรรมทั่วโลกนั่นล่ะ จากช่องต่างๆช่องเฮฮาช่องรัตมณี Channel อิหยังนั่นล่ะทุกอย่างทุกช่องนั่นล่ะ คือว่าตอนนี้มันมีสายยันต์ของอั่น ร่างทรงของอยู่อั่นของ ปู่ศรีสุทโธกับอั่นย่าปทุมมานั่นล่ะ เพิ่นบอกเพิ่นมาเบิ่งให้แล้ว เพิ่นบอกว่ามันเปิดบ่ได้
อืม
เปิดภูมิบ่ได้เขาอยากเปิดด้านเดียวแม่นบ่ มันต้องเปิดสี่ทิศ
อืม
ครับ
อืม
บัดนี้บารมีมันบ่เข้าบัดนี้
ค่ะ
มันมืดสามด้านสามทิศมันแจ้งทิศเดียวบัดนี้
อืม
แต่ว่าร่างทรงผู้เพิ่นมาเปิดภูมิให้ใหม่อยู่บ้านดุง เพิ่นเป็นคนสุรินทร์
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดอั่นเกี่ยวกับเปิดภูมิเปิดหยังทุกอย่างนั่นล่ะ มาลำมาเปิดภูมิเปิดหยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่เพิ่นจะใช้เงินอยู่ ประมาณ50,000ญาติโยม
อืม
อันนี้เฉพาะอันภูมิเพิ่นนี่39,000 บายศรีสี่ด้านสี่ทิศ
อืม
เพิ่นว่าคันบารมีเกิดมันจะพุ่นน่ะ อาจารย์ธรรมเลาเปิดอยู่บ้านหนองกุงนี่ ญาติธรรมเป็นด็อกเตอร์อยู่พุ่นน่ะจากกรุงเทพพุ่นน่ะจองไว้เลย นาคอันองค์ละ1,200,000เพิ่นได้ศรัทธาแล้วเดะ
ครับ
เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เดะท่านเปิดภูมิ เปิดพระแม่ธรณีเปิดไอ้